เอาพี่เบิร์ดมาเล่นกีตาร์สดๆโดยให้ทุกคนฟังเสียงโซโล่
อ่า ไม่ทันเนี่ย กูอยากจะตอบแล้วแต่กลัวโดนตบมันรู้ว่าเพลงอะไรกูจะตอบโดเรมอนแล้วตอนแรก ไอ้เหี้ยขึ้นสาวยางมาตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อโอ้ยไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ นี่กับช่อง
ฉลุย
กับรายการ
ฉลุยสจีครับผม
วันนี้โจ้มีคอนเทนต์มาให้ทำมีเขียดผู้มีแขก
แค่แขกผู้มีเกียรติแค่
แขกผู้มีเกียรติ
แขกถูกแล้วครับ
ไอ้เบิร์ดคุณเบิร์ดหรือพี่เบิร์ดน้องเบิร์ด
เป็นพี่เบิร์ดของพวกผม
เป็นใครอ่ะเบิร์ดเป็นใครอ่ะ
พี่เบิร์ดเป็นมือกีตาร์ของวงไซเบิร์นนะครับ ใครที่สนใจงาน
ติดต่อช่องฉลุย
สนใจงานเล่นดนตรีนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับที่ฉลุย
เพจจุกปุ๋ยแบน
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่คุยคุยกับกล้องหน่อยพี่หลับไปแล้ว
ฉลุย ติดต่อได้ที่ไซเบิร์นนะครับสำหรับสำหรับพี่เบิร์ด
ได้มาพร้อมกับกีตาร์
จี แอนด์ แอล
ขยี้กูเลยขยี้กูเลย
พี่พึ่งอะไรพี่พึ่งอะไร
ซื้อมาใหม่ ซื้อมาใหม่
ซื้อมาใหม่
อยากปวด
เออคัดครับคัด เอาแก๊สออกไปหน่อยเดี๋ยวมันไม่พูดอะไรเลยอ่ะอีพีเนี้ย
แก๊สไป
เฮ้ยก็เดี๋ยวเราพูดไงก็เดี๋ยวพูดไงไม่มันเป็นมันเป็นคอนเทนต์
เอาไปไป
อ่ะวันนี้โจ้ให้ทำอะไรอ่ะ
มันต้องต้อง
วันนี้ผมเอาพี่เบิร์ดมาผมจะปกติแล้วเราทายเพลงโดยฟังจากหูฟังกันใช่ไหมแล้วก็ทายเพลงกันแบบฟังไปเลยแล้วก็ทายไปเลยฮะ
แตกต่าง
รอบนี้ผมก็เลยเอาพี่เบิร์ดมาใครเล่นกีตาร์วะแม่ง
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเฮ้ยพี่เบิร์ด
เอาโทษโทษโทษ
เอาลองลองเฉยวันนี้ทำอะไรครับ
เอาพี่เบิร์ดมาเล่นกีตาร์สดๆโดยให้ทุกคนฟังเสียงโซโล่
อ่า ทำเป็นเล่นนะ
ยากนะ
เออ
มึงต้องเข้าใจนะว่ามันเป็นเสียงโซโล่แต่ไม่ใช่เสียง intro แต่พวกมึงจะชินจาก intro ตีแม่งเลยมึงอะ
เออนี่ โทษโทษโทษ
อ่ะเดี๋ยวลองให้พี่เบิร์ด sample ไปหนึ่งทีโห
ยัง
เดี๋ยวจะให้พี่เบิร์ดเล่นกีตาร์ให้ฟัง
ไปพี่
อะไรอ่ะ แก้วแตกเหรอ
ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้คือทุกคนตบนะตบฟรีนะอย่างเงี้ย ถ้าถ้าเป็นแบบไอเอิร์นอ่ะกดซีซัวคือตบได้เลยนะตบจริงจังเลยนะเทปเนี้ย
เอา อะไรวะไอ้เหี้ย
ตอบจริงจังเลยเหรอ
รุ่นพี่รุ่นน้องไม่เกี่ยวนะ
เมื่อกี้จะตอบอ่ะ
ผมตบได้ไหม
เย็ดแม่เอ้ยไอ้เหี้ยนี่นั่งไกลด้วย
ไอ้เหี้ยมันไส้มานานแล้ว
ไอ้เหี้ยตัวไอ้ไอ้ตัวนี้ตัวแรงด้วยดิไอ้เหี้ย
มันไส้มานานแล้ว
กติกาเลยนะคือแบบใครกดแล้วไม่ตอบหรือกดแบบยังไม่ได้ฟังตึ๊ดเดียวเนี่ยตบได้เลยนะเอาหัวขมำมาเลย
เออ
อ่ะก็คือเบิร์ดโซโล่
ถือว่าเสียผลประโยชน์
อ่า
อ่า
เบิร์ดโซโล่
ได้
นะฮะ
โหผมรู้
อ่า
อ่า
กด
หยุด
Enter Sandman ครับ
อะไรของมึงเนี่ย
แม่หลังกล้องมันจะบอก
อย่างนี้อย่างนี้ก็โดนตบนะ ถ้าตอบถ้ากดแล้วก็เดี๋ยวโดนอื่นตอบ
มา
ก็คือเบิร์ดเล่นมา
อ่ะ
อ่า
เราตบปุ๊บเบิร์ดจะหยุดเล่น
ใช่
แล้วเราตอบ
อ๋อ
ใช่
ถ้าตอบถูกได้คะแนนถ้าตอบผิดเบิร์ดเล่นต่อถูกปะ
ใช่ถ้าตอบผิดปุ๊บ
อ๋อจนกว่าจะหาคนตอบถูกได้
อ่าพี่เบิร์ดก็เล่นต่อแล้วคนคนจะตอบก็กดอีก
อืม
แต่ใครตอบโดยไม่กดตบ ใครกดแล้วไปตอบของคนอื่นตบ EP นี้ผมขอก้าวร้าวหน่อยครับหมั่นไส้
ดีนะกูไม่อยู่
แล้วมึงไม่เล่นด้วยไอ้เหี้ย เย็ดแม่กูหมั่นไส้มึ
ลงไว้
เพลงที่หนึ่งนะ
อืม
ห้าสี่สามสองไป
เย็ดเป็ด
เอิญ
ไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่
ถูกไหมพี่เบิร์ด
ไม่ถูก
ไอ้เหี้ยไม่ได้เหรอ
โดนมอบมอบ
มอบเลยเขาผิดก็มอบดิ
การ
เหรอ
การ
ตบเหรอ
ตบ
เฮ้ยตบอะไรไม่ตบ
เออไม่ตบนะ
ไอ้พี่ตบไม่ตบ
มันตั้งใจตอบดีๆเลยนะเมื่อกี้
โอเคโอเค
มันจริงจังด้วย
เออตอบว่าอะไรนะ
ไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่
นะครับ เออหมดสิทธิ์แล้วนะ
โอ้ยเฮียเอ้ยไม่มีสมาธิเลย
ตอบได้แล้วเหรอ
ไม่ได้แล้ว take ครับ take ห้าสี่สามสอง action
แล้วคนเป็นเจ้าของครับ
ถูกต้อง
เอ้ยเฮีย
ได้ป่ะ
เฮ้ย
เป็นใครเนี่ย
ไอ้เฮีย ไอ้เฮียมันรู้ได้ไงวะ
กูเกิดคนนะครับ
จะมาฝึกฝึกกับอะไรอ่ะ
ไอ้น้ำ
ใช่เออไอ้น้ำกูนึกไม่ทันเหมือนกัน
นะเพลงที่สองพร้อมไหม
มึงเคยร้องด้วยเพลงเนี้ย
เอาแล้วไป
กันเคยร้อง
มึงเคยร้องด้วยกัน
รู้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
มึงอย่าไปขยี้อย่างนั้นดิ
เพลงเนี้ยมึงเคยร้องด้วย
เพลงที่สองพร้อมไหม
พร้อมครับ
ไปครับพี่เบิร์ดเพลงที่สองห้าสี่สามสองไป
ไม่ทันเนี่ย
สมเกียรติ
เพลงอะไร
ชื่อเพลงอะไรวะ
อย่างนี้โดนตบแล้ว
มันร้องไงวะ
โอ้
เฮ้ยตอบดิตอบ
สมเกียรติชื่อเพลงอะไรอ่ะชื่อเพลงอะไร
หากผมมากไปเต็ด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  ช่างมัน
โอ้
ได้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 
ถูกไหมครับพี่เบิร์ด
ฮะ
ถูกปะ
ถูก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 ต้อง
แม่งเอ้ยอันนี้ฟังไม่รู้เรื่องนะกีตาร์เล่นไม่ดี อันนี้แบบเซนส์ล้วนๆเลย
เฮ้ยอันนี้เพลงเพลงเก่าเพลงเก่า
ไปต่อไปเพลงที่สามนะ
ไปเฉยไปไปกูเฉยเลยล่าสุด
เพลงที่สามนะเพลงที่สามนะ
มารินกินคนละกระป๋องเอาจนทีละกระนอง
ครับ
ต้องต้องถึงกูแล้วแหละ
ห้าสี่สามสองไป
ไอ้สัสคือคุณน่ะแต่แต่นึกไม่ออก
ไม่ออกอ่ะ
ท่องโซโล่ได้ด้วย
ไม่โดนกดเลย
นึกไม่ออก
มาเรื่อยๆเรื่อย
เรียกผมเรียกอีกทีอีกที
ไอ้เหี้ยเนื้อร้องมันไม่ออกมา
เออเนื้อร้องไม่ออกมา
ไอ้เหี้ยตอนนี้หน้าแต่ละคนเหมือนควายเลย
ก็ใส่ intro ให้ดีกว่ามั้ง
ได้ไหมเปล่า
ศิลปินศิลปิน
ศิลปิน
นะ จะให้ศิลปินหรือจะให้เล่นเล่น intro ขึ้นมา
intro
เออ intro ดีกว่า
intro เพลงนี้นะ
เออ
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
มันมี intro ด้วยเหรอวะ
ไม่ไม่ได้
เอา
มึงไม่ได้นัดเขาไอ้เหี้ยอันเนี้ยมึงไม่ได้นัดเขาไว้อะ
เฮ้ย
บิ๊กแอ
บิ๊กแอสไอ้เหี้ย
รู้เป็นบิ๊กแอสอะรู้แหละเป็นบิ๊กแอส
คนก่อนตาย
อ่า
เออเหี้ย
ถูกถูกถูก
ไม่เอาจริงนะพี่ตอนที่พี่ตอนพี่เบิร์ดโซโล่อะกูอยากจะตอบแล้วกลัวโดนตบมันรู้ว่าเพลงอะไรกูจะตอบโดเรมอนแล้ว ไอ้เหี้ยขึ้นสาวยางมาตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อโอ้ยเหี้ย
เป็นอย่างนี้โดน
เออ
ต่อไปเพลงที่สี่เอออย่ามองอย่ามองโพยไอ้สัตว์
โอ้โหตัวนิดนึงเนี่ย
เพลงที่สี่พร้อมไหม
ครับ
พร้อมครับ
อ่ะสี่สามสองไป
โอ้โหเหี้ยแม่งเหมือน เอ พี พี ซี เลย
อ้าวจำชื่อเพลงไม่ได้
เรื่องไม่กัน
จันเจ้าสล็อตแมชชีน
ไอ้เหี้ยไม่ทันจำชื่อเพลงเลยจะตอบแล้ว
เบิร์ดถูกไหม
ถูก
อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
ถูกดิอันเนี้ย
ใช่ Slot Machine
เอาจริงป่ะพี่สี่เพลงนี้กูไม่รู้สักเพลง แล้วกูไปอยู่เหี้ยอะไรกองกูเป็นนักดนตรีจริงวะเนี่ย
ไป
สามคนเลย
สามคนเลย
ต่อไปเพลงที่ห้า
เหี้ยอย่างน้อยกูต้องมีสักสองวะ
พร้อมไหม
ผมครับ
ห้าสี่สามสองไป
พี่กัน
เอียมันขึ้นมาแบบตอนตื้อเดือรู้เลยอ่ะ
ซิล
เพลงนี้รู้
ให้
พบพบพบเพื่อพบ
ให้
อ่ะผมให้ผมเหรอจริงป่ะ โอ้น่ารัก
คนญี่ปุ่นเลยวะเนี่ย
ไม่ได้อย่างเงี้ย
ไม่ได้พี่พี่ต้องตอบพี่ต้องตอบ
เนี่ย
ตอบไปเลย
เออตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดพบเพื่อเพียงผ่าน
เอาเละแล้ว เละแล้ว
ไม่เบิร์ด
ไม่ถูก
ผมเอง
พึ่งโซโล่กันดิ
ไม่ก็ผมรู้เลยตอบได้เลย
โซโล่ก่อน
ไม่ไม่เอาผมตอบเลย
เออมันเก่งนะ
เมื่อกี้ตามกติกาเป็นอย่างนี้
อ๋อโอเคโอเคอ่ะอ่ะ
เจ๊ครับห้าสี่สามสองไป
กูไม่ได้ฟังเลยเฮียเอ้ย
สอง
ไม่รู้เลย
ถูกไหม
ถูก
เฮ้
เพลงที่หก
เออ
ห้าสี่สามสอง action
โอ้โหเหี้ย
ใครอ่ะ
ไอเอิญ
กูเหรอ
เออ
อ่า รักเราไม่เท่ากัน
เละแล้ว
เละแล้ว
ถูกป่ะพี่เบิร์ด
ไม่ถูก
ไอ้เหี้ยไม่ใช่
นะดูดีนะ ไปไปอีกรอบนึงค่อยกด
กู
I love it
เจ็บมือเลยเหี้ย
รูดแค่รูดก็รู้แล้ว
กูจำเลยเพลงสองเพลงเนี่ย
อะไร
ถูกอะไร
อ่า
กูจำ
เพลงที่เจ็ด
กูจำเพลงมาผิดแล้วเนี่ย
นี่เนี่ย ผมว่าจะตอบแล้วไอ้เหี้ย
ต่อไปเพลง
มันพวกมึงเร็วกันยังวะ
เพลงที่เจ็ดนะ
นะบอกแล้วง่ายง่ายจะตายโถเพลงง่าย
พร้อมไหม
ผมครับ
มือกอดอกครับ เพลงนี้ง่าย
เพลงนี้ง่าย
ห้าสี่สามสองไป
ฮะ
ไอ้เหี้ยมันติดติดอยู่อะ
รู้เลยอันเนี้ยกูเล่นกูเล่นอยู่
ไม่มีใครกดนะอย่าเพิ่งกดนะ จำไม่ได้กันเหรอ
เออเดือดเดือด
ใครรู้แล้วกดได้เลยนะ
คุณคุณกูอยากเดินไปตบกระบาลไอ้สองคนนี้มากเลย
อ้าว
ใกล้สครับไอ้เหี้ยกูว่าน่าจะใช่แม่กูนึกเนื้อร้องอยู่ คือเอาจริงนะไอเพลงเนี้ยผมมาไล่ตั้งแต่ก่อนจะเข้าจะเข้าโซโล่เนี่ยไม่ถึงจะรู้อ่ะ
พอพอโซโล่เสร็จมันเข้าใกล้เกินกว่าเลยนะ
เออไม่ไม่ไม่ก่อนก่อนที่จะเข้าโซโล่อ่ะพี่ก่อนที่เข้าโซโล่อ่ะคือต้องต้องย้อนไปถึงขนาดนั้นอ่ะถึงจะรู้เพลงอ่ะเหี้ย อ่ะกูรู้ trick แล้วกูรู้ trick แล้ว
เพลงเนี้ยไอ้แก๊สรู้เลยขึ้นมาแก๊สรู้เลย
จริงป่ะ เอานี่ไปเลย
เพลงเนี้ยแก๊สขึ้นมารู้เลยแต่คนอื่นน่าจะไม่รู้
ผมเจ็บมือนะพี่
เพลงที่แปดนะ
โอเค
อ่ะสี่สามสองไป
อันนี้กู
บอกแล้วรู้เลย
ขอพับ
ตอบแล้ว
ถูกต้องครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยเพลงนี้มึง
ไม่เมื่อวานมึงก็เล่นกับกู
แฟนมึงคอพับ พับพับพับไปฟังแต่ไม่รู้ชื่อเพลง
ของตลกอ่ะ
เพลงเพลงนี้กันน่าจะได้
โอ้โห
เฮ้ยมาอีกแล้วอ่ะ
กันน่าจะได้
ถ้าได้ต่อไปนะสี่สามสองไป
เฮ้ย
แก๊ส
ไอ้เหี้ย
เพียงรัก
เอ้ยเหี้ย กูสับเลยนะตอบ
ถูก
ดู
เย็ดเป็ดเออ
แบบโซโล่ขึ้นมาตื้อนิดเออใช่เลยเยอะ
เออ ได้ฟัง
เฮ้ยมันง่ายไปเปล่าวะ
เออ
เฮ้ย
หลังๆเริ่มจับทางถูกแล้ว เจอกู
โอเค
เพลงเหี้ยอะไรแล้ว
ต่อไปเพลงที่สิบสิบพร้อมไหม ถ้าพี่เบิร์ดเล่นแล้วกดได้เลยนะห้าสี่สามสองไป
โอ้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ย
ตื้อดื้อตื้อดื้อ Blackhead ตื้อดื้อดื้อ
เออใช่
แบ็คเฮดเพลงอะไรเพลงอะไร
ตื้อดื้อดื้อดื้อ
โอ้ย
ยาวไป
นานไปแล้วไปเลยสี่คนนี้
ก่อนออกก่อนออกก่อนออก
ก่อนเลย
เพลงอะไรวะ
พี่เบิร์ดเอาใหม่
โอ้โหเพลงอะไรวะ รู้รู้เพลงอ่ะร้องได้เลยอ่ะเฮียร้องได้เลยอ่ะ เออหากำลัง อะไรวะเฮีย เฮ้ยมึงไม่รู้เลยเหรอนี่เขาใบ้มาขนาดนี้เนี่ยไม่รู้ชื่อเพลงเหรอ
จำไม่ได้เหมือนกัน
หาคำว่าละเอาเนี่ย
รู้
ฮะมึงจะตีกลองอย่างเดียวเลยเหรอพี่
พอกรีดลุก
เธอคำว่า
มันคือเพลงอะไรวะ
ขึ้นมาเลยอ่ะ
ชื่อเพลงอะไรวะ
ไอ้เหี้ยกระซิบกูขี้กูนึกว่าบอกชื่อเพลงแม่บอกกูโปงลางสะออน
เดี๋ยวแบ็คเฮดเพลงดังนะไล่เพลงดังไปดิ เธอมา
มันคือท่อนสุดท้ายเว้ยแกท่อนสุดท้าย
เอาให้พี่เบิร์ดเล่นอีกทีนึง
รีวายรีวายท่อนสุดท้ายเลย
ฉันจะรักษา จริงด้วยหัวใจที่รักเธอ
อีกรอบละ
ไม่ไม่มึงต้องรอท่อนสุดท้ายของเพลงก่อนจบอ่ะ
ฉันอยู่ตรงนี้
โอ้โห
ฉันอยู่ตรงนี้
โคตรนานอะเพลงเนี้ย
เหี้ย
เออนึกชื่อเพลงถูกแล้วถูกแล้วถูกต้อง
ถูกไหมพี่เบิร์ด โอเค ข้อที่อะไรแล้วล่ะ
เออไอ้เหี้ย
นี่เราอ่ะนึกเนื้อร้องไม่ออกเพราะเราไม่ใช่นักร้องไงไอ้หนุ่ม